จะเปิดไม่กอผ้านี่เราวันเจ๊งเลยนะ
เจ๊งเลยเหรอคะ
เจ๊งสิเหมือนทำงานแล้วตาบอดอ่ะ
พี่เปิดโรงงานพิมพ์ผ้ามากี่ปีและกอผ้าไปกี่หลาคะ
<laughs> น่าจะเป็นร้านอ่ะเปิดมาเกือบสิบจะสิบปีละ เจอตลอดจะเจอมากเจอน้อยก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ชนิดผ้า ไม่มีเครื่องกอ
ใช่
ตายตายแน่ๆเหมือนตาบอดอะเราต้องไปลุ้นเอาตรงหน้างานอย่างเงี้ยหรอว่าแบบสั่งผ้าเข้ามาผ้ามาส่งแกะม้วนแล้วขึ้นงานผลิตเลยแล้วก็ไปลุ้นเอาว่าเปิดมาจะเจออะไรนี่ว่าตายแน่ๆเมื่อไหร่ที่ไปตากผ้าเมื่อไหร่ที่ไปทำอะไรกับผ้าเขาเขาจะไม่รับเปลี่ยนเขาจะใช้ข้ออ้างนั้นในการไม่เปลี่ยนไม่คืนไม่เคลม
เรื่องใหญ่ไหมพี่บาส
ใหญ่หมดทุกเรื่องแค่แต่ละเรื่องสร้างความเสียหายขนาดไหนถ้าไม่มีเครื่องกอเปิดเพื่อที่จะดูม้วนข้างในผ้าก็เรื่องใหญ่เลย ก็ต้องรับความเสียหายในสิ่งที่มันมากับม้วนเข้าไปด้วยแต่ว่ามันจะเสียหายสองเท่าถ้าเอาไปพิมพ์ผ้าแล้วพิมพ์ลงไปบนจุดที่เสียหายก็เท่ากับว่าเสียหายทั้งผ้าและเสียหายทั้งพิมพ์แล้วก็เอาไปเย็บด้วยผสมเข้าไปในชิ้นส่วนที่ไปประกอบเป็นเสื้อผ้าไปประกอบเป็นสินค้าหรืออะไรก็ตามก็เสียหายเข้าไปเป็นสามเท่าทั้งผ้าทั้งพิมพ์ทั้งเย็บแล้วก็เสียหายสุดท้ายก็คือเวลา
ถือว่าเสี่ยงมากไหมคะถ้าหนูทำแบบนั้น
ถ้างบน้อยรับไม่ได้กับความเสียหายก็เสี่ยงถึงงบเยอะก็เสี่ยงเพราะมันก็เสียหายอยู่ดี ที่ว่าพิมพ์เสถียรกว่าผ้านะความที่จะเกิดข้อผิดพลาดหรือ error ที่ว่ามันน้อยกว่าผ้าผ้าดูมีการเกิดได้ง่ายกว่าเพราะว่ากระบวนการ process อะไรมันหลายขั้นตอนแล้วด้วยเครื่องจักรด้วยแต่งานพิมพ์มันยังเป็นคอมพิวเตอร์ความนิ่งก็อาจจะมีมากกว่าถาม error มีไหมก็อาจจะมีแต่ว่าบางอย่างก็สามารถที่จะป้องกันในระดับหนึ่งได้แทบจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าผ้าดี